งั้นเราก็ขอเป็นของแถมสักหน่อยนะครับ
芸術的なスペシャルブレンドです。目覚めの一杯にいかがでしょう。うん。お客様の好みがな。
เดี๋ยวนะSix Street นึกชื่ออยู่เมื่อกี้ ไปที่ New Stand What เอ้า Mr. Hello อะไรอ่ะ ของพี่เหรอ เกม Mr. Hello อันนี้ครับ อันนี้ครับ Investigator Training Course 84 Combat Tactic Theory and Reward Combat คือให้สู้ Tactic Theory คือสอน แล้ว Reward อะว่าแล้ว ของสำคัญเลยต้องได้ของไป โอ้ เอา อันนี้แล้วกัน เอ้าไปนู่นเลยเหรอ่ะ อ้าวล็อกให้หมดครับ ผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เฮ้ยจะได้ของคืนป่าวะชิบหายแล้วแล้วกดไปแล้วด้วยครับ เอ๊ะเขียนว่าอะไร Assist follow up increase when there at least two Victoria housekeeping agent user quality effect อ๋อ ไม่สนครับ สามคนนี้เท่านั้น แล้วให้เราทำอะไรอ่ะ ให้เราแพรรี่เรื่อยๆอ่ะ แพรรี่ เห็นบอก แพรรี่จะตบแรงขึ้น
パイパー、ご苦労です。
แพรรี่ เออว่ะไม่กิน แต้มนั้นจริงด้วย
はいよ。
แฮร์รี่ เออ อะไร100,000เมื่อกี้มันทำโคตรแรง อ๋อข้างหลังนี่เลยแหละ นี่แน่ ไม่ได้เองอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคต้องอันนี้เหรออ่าได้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  ได้ได้ มันมีสองคนนะครับ
あら、プロ棋士さん。
อ๋อมันมี
ごきげんようですわ。
ไอ
<laughs>
ไอ้บ้ามันมีให้เล่นฟรี
何なりとご用命を。あなた様の
โอเคโอเค ขอโทษ
何なりとご指名いただき
อ้าว
感謝します。
あら、プロ勝ちまくってやりますわ。
โอเค ขอบคุณครับที่ให้ฟรีก็ว่าอยู่ว่ามันจะให้เราเล่นสองคนยังไงถ้าสมมติเราไม่มีตัวอื่น ให้มาทั้งเอเลนทั้งไลคอนเลยนะ ไอ้ยงั้นเราเล่นตัวของมันเดียวาครับ พูดถึงลืมคิดไป
カリン、よくやりましたね。
私、パーフェクトですわ。
สตัน แฮร์รี่ จะทำอะไรลูซี่
カリン、よくやりましたね。
เออ แฮร์รี่ แฮร์รี่อีกแล้วไม่ได้ตั้งใจตัวนี้ แฮร์รี่อีกแล้ว รัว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 
いい球ですわ。
อืออือ เออ แฮร์รี่
上手に切断します。
เรียบร้อย
どの値をご指名かしら。
โอ้โหเจนเซตเหรออ่าได้เจนเซตก็ได้มา
助けがいるなら確実に遂行します。
อ๋อจอจ้ะ ไม่ได้อ่านด้วยว่ามันให้ buff อะไรครับ ยังมีโอกาสให้เราเล่นเจนอยู่นะครับเกมนี้ดีนะครับ ก็90,000อยู่อ่ะก็90,000อยู่อ่ะ เออ แสจ้า แฝรี่แม่งเลยแล้วกันถ้างั้น หลบ เออ
お前には黙秘権がある。
แกน่ะตายแล้ว ล็อกอะไร ล็อกอ่ะ อย่าเพิ่งแป๊บนึงกดได้ไหม
激しめに行くわ。はあ、
นี่ไงมุน
すぐ終わるわ。
อื้อหือท่า อ๋อรีโซ50 point เต็มที่500ครับโอเค ตอนสี่ตอนตีสี่ นี่คือไม่ต้องเล่นนะ อ๋อนี่คือรับได้เลย อันนี้คืออะไรอะแท็กติก ได้ EP เฮ้ย
何やら有事であるな。
ไอ้จะให้ใครอะแม่งเวลเต็มหมดแล้วเนี่ย
何いつでも出撃可能よ。
いざ
じゃと
銃が2丁。あなた様のために。
เออ
何かよ。準備完了。
いざ。
おい、
何なり
こいつ。
あなた様のために。
ไมคอนแม่งอะไรกัน โอ้โห จะหยุดก็ต่อเมื่อเวล ถึง60โอเคเอาเวล10ไปเลย ไหนก็มาแล้วเพื่อน ฝากด้วย
おい、あたし。
今度は重労働か。
<laughs> さて、
อีฮี
発射だぜ。
กระจอกจ้ะ อือ บล็อก อื้อหืออย่างโหดอย่างตึง
やいよ。
อย่า
と
ว้า
おっと、ごめんよ。
มาแล้วเหรอมาง่ายอย่างวะ เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนครับมาล็อกอันนี้บ้าง ต้องเล่นด้วยเหรอ
勝ったらあんたのおごり。準備完了。
นี่ให้ตัวนี้เลย โอ้ my god ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด่วนๆเลย จู่ๆเขาว่ามี ไม่มั่นใจมันเข้าหรือเปล่านะครับ แต่เดาว่าน่าจะเข้าแหละ เฮ้ยเดี๋ยว อันติเรา อ๋อที่มันบอก อ๋อ อย่า อือ อันติฮิฮิ
どこもかしこも穴だらけ。爪を研ぎに来たぞ。
โอ้ย โอ้ โอเค รู้สิ่งที่ต้องการจะทำแล้ว โอ้ย
後ろ後ろ。
อันนี้ก็หยุดดิ
了解。よけて。
เออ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 
逃げるな。
อย่างนี้น่า
ラジャー。
แผลรี่
後ろ後ろ。
อย่า
作業開始。
โอ้ my god เสียงโคตรดังเลยครับข้าง
スタンバイ。
ๆแผลรี่ เออ
ターゲット確認。
มาดิมาดิมาดิ เออ แล้วก็ ฮิฮิ
どこもかしこも穴だらけ。
ฮิฮิ
爪を研ぎに来たぞ。
ไว้อีกดอกหนึ่ง
どこもかしこも穴だらけ。
เป็นไงล่ะรู้สึกยังไง
どこかに来た。あたしの番。
แม่งเอ้ย มึงสตัน ขอฉับๆหน่อยแม่งไม่ตายดี
心配しなくてもめちゃくちゃ
เออ ตูดเต็มหน้าเลยน้องเอ้ย โดนไปดิ เออเสียงข้างโคตรดังนะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
じゃトヤにかかれば
อ๋อรอบนี้4 เหรียญไป
何かよ。あたしは高くつくわよ。賢い選択ね。
อ๋อจอนจ้ะ ร่า มันเพิ่มหลอดสีไวมาก หลบไง ร่า เอาโอ้ย
倍返しよ。
เออหลบอีกแล้วหลบอีกแล้ว แผลดี หลบ หลบ เออ แบงแม่ง อะไรอะไร ยิงแม่งเลย พลังแห่งผู้พิทักษ์ดวงดาว จ้า
いい子にしてなさい。
เอาไปอีกดอกนึง ย่า กระสุนพันนัด ย่า ซาไล พาวา โอ้โหบิลลี่แม่งดูหัวขึ้นมาเลยครับ มาเลยเอ้ามีอาเวลอีกแล้ว
まずは水なり飲ませてくれぬか。
อ่ะสมมุติเราให้น้องไป อ๋อ
準備完了。
โอเคครับ
じゃトヤにかかれば万事解決。
ไหนเอ่ยเราไม่ผิดตัวโซคาคุก็ได้
こいつでご飯は出る？
มันจะเข้าปะวะทุกคน แป๊บนึงนะเราลองคิดถึงตัวในอนาคตก่อน โอเคเข้าแหละ
何やらいい総括はここだよ。
เรานึกถึงมิยาบิครับ เอาหนูลุก
まずは出動？ご飯は出る？
มาสิ ก็ว่างมาเต้หรือ นี่บอกว่าอะไร disorder อะ อุ้ยเราเล่นได้จบเลยปะเนี่ย
番号148。
何より有事であるな。
เฮ้ย ชิงยี่ว่ะ ชิงยี่กับ เฮ้ยเออว่ะเราเล่นแบบไม่ต้องใช้ตุ้งตุ่นก็ได้นี่หว่าใช่ปะ ลืมคิดเลยครับทุกคน เยี่ยวผับเซ็ก แผลดิ มาดิ หลบแบบตึงๆ ปักปักปกแปกหลบ เออ
あなたを逮捕する。
สองสามสี่ห้ากดยิงเออ หนึ่งสองสามหลบ เออเป็นยังไงล่ะ
なんともお粗末であるな。そうよ。
นี่แน่ ยืนนิ่งด้วยเป็นไงล่ะตึงตึง ไปต่อไปต่อ รับรางวัลก่อนโอเค เกน่าได้อันสุดท้ายแล้วครับใช่ครับได้อันสุดท้าย มา สะสมคาริดอน
殴り込みか。俺様も連れてけよ。
เฮ้ย มันสอนเราทำอะไรครับ
勝利は勇者のもとに。
ไม่รู้ครับ
殴り込み。
ニトロフューエルはいかがですか？
แล้วไปเลยครับ ไปได้เหรอ เอ้ยคุณถามจริง ไปงี้ได้เลยเหรอ จริงๆเบอร์ดี้ไม่ควรเป็นนี่นะครับไม่ควรมาคนเดียวผมดูวิธีเล่นมาแล้ว อย่า โอ้ย อย่า เบอร์บิด ลบลบ อย่า นี่แน่ อย่าโอ้โหไม่น่ากลัวที่ไหน เออ อย่า เออ มันหลบแบบบิลลี่ได้ป่าวะ เออเออ เออ อย่า burn บิลลี่ burn นี่ burn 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 เผาเผา เป็นไงล่ะ ฮะ หลบ ยา ร้อนร้อนร้อนหลบ หลบ หลบ หลบไม่ได้มาที่ หลบ โอ้ยอย่าเพิ่ง เอา นี่ไงเป็นไงล่ะร้อน อะไรอะไรทำไม นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าขวาง ไปเลยเอาเวจีเหินเวหาอย่า ไม่ตายอีกเหรอ อย่า อย่าอีกอย่า นี่แน่ เอาเฮียลืมทุกคนมันต้อง โอ้ my god มันต้องสองตัว นึงขอโทษขอโทษ
さて、発射だぜ。
ขอโทษขอโทษ มันต้องสองตัวครับเราเพลินกับเบอร์นิสไปหน่อย แม่งเอ้ย น้องสนุกอะทำไงได้อะทุกคน
バニー休憩休憩。
แผลดิ อือ โอ้ย หมุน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 ติด burn disorder แบบ double จ้า ไป เอาเวจีเหินไปหาจ้า ฮะไม่กดไม่กดไม่กดโอ้ย แม่งโดนไฟเผาตาย มาทุกคนเบอร์นี้ตัวโกงครับ ทำไมถึงยังไม่เล่นนานใช่ไหมทำไมถึงยังไม่สุ่ม หมดแล้วใช่ไหมอันสุดท้ายแล้วครับ เอานี้ก่อนดีโอ้โหโคตรเยอะอะทุกคน ว่าว่างๆเดี๋ยว ผมไปนั่ง unlock มาได้ป่าวะ
ニトロフューエルはいか。あら、プロ騎士さん。わあ、疲れたな。
เอาลูซี่มา
とっとと出発ですわ。
หน้ากันมันเหมือนกันเลยวะสองคนนี้สองคนนี้เหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคน ทั้งชุดทั้งหน้า อย่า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  อย่า
避けなさい。
Yeah
手を叩いた。
โอ้ย โอ้ย ไม่มีตัว damage โอ้ย มีแต่ support ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่จัง เออ
いい球ですわ。
มา อือ โอ้โห
クリーンヒット。
นี่ไงอันตีแถมเลย หมุน เกมเบอร์นี้สิขี้โกงครับขี้โกงขี้โกง ขอรับรางวัลแล้วนะ ผมมี40ครั้งเลยเหรอ ผมมัน unlock ก่อนก็ไม่ได้ครับ มันต้องค่อยๆเล่นมาเรื่อยๆโอเคหมดแล้วครับ โอเค ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ เราขอปิดท้ายด้วยการไปถ่ายภาพน้องแมวนะครับ แม่งเอ้ยเมื่อกี้จะไปถ่ายภาพน้องแมวครับ ไปเจอไอ้ Mister Hello เฉย น้องอ๋ออยู่นี่ครับหาตั้งนาน โอเคเรียบร้อย ก็อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงท่อ นี่ไง มองเห็นได้ไงวะ โอเค อ๋อใช่เปิดร้านวิดีโอลืม ลูซี่มันได้อะไรอ่ะ ผมให้โคลินทำงานมาทั้งปีทั้งชาติเลยครับไม่เคยเปลี่ยนตัว ถึงเวลาที่น้องต้องพักแล้ว เอ้าอย่าบอกนะมึงมีอีกแล้วเหรอฟิลลี่ มีเกมใหม่ โอเค มันยาวพอแล้วครับเดี๋ยว เกมอะ What the fuck เดี๋ยวเกมใหม่เราค่อยมาต่อกันกับ part หน้าอะไรกันครับ ไม่อยากเล่นหมดนะ ถึงจะเล่นเมื่อกี้ไปมันโอ้โหโคตรเยอะเลยก็เถอะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้ากับ Zenless Zone Zero นะครับผมไม่คิดว่าจะมาได้นานขนาดนี้เหมือนกันนะตอนแรกก็ทำแค่ quest นั้นมาเดินเจอมาอีก quest หนึ่งโอเค ไปก่อนแล้วครับไอ้พวกหน้า noob ทั้งหลาย ละเจอกัน